สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊ก Toyota Khonkaen นะคะ Toyota Khonkaen by Took ค่ะ วันนี้ตุ๊กจะพาทุกท่านมาชมรถรุ่น Innova Zenix นะคะ ซึ่งเป็น New Model แพลตฟอร์มใหม่ของ Toyota Innova เลยค่ะสำหรับ Innova นะคะ มีทั้งหมดอยู่ สอง เกรดรุ่นค่ะ มีรุ่น Premium แล้วก็รุ่น Smart นะคะ มีสีทั้งหมดอยู่ สี่ สีค่ะ และคันที่ตุ๊กจะนำทุกท่านมาชมวันนี้นะคะ เป็นเกรดรุ่น Premium ค่ะราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าเป็นสีขาวบวกราคาเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆตัวรถกันค่ะสำหรับ Toyota Innova Zenix รุ่นใหม่นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองพัน ลิตรค่ะ กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก แรงม้าค่ะ ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ความจุของถังน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบสอง ลิตรค่ะระบบไฟหน้านะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟตัดหมอก แล้วก็ไฟส่องสว่างตอนกลางวันค่ะ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยต่างๆ มากมายเลยทีเดียวค่ะ ส่วนล้อนะคะ เป็นล้ออลลอยขอบ สิบแปด นิ้ว แต่ถ้าเป็นล้ออะไหล่นะคะ อยู่ที่ สิบหก นิ้วค่ะส่วนกระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้าพร้อมระบบ บี เอส เอ็ม นะคะ มือจับประตูด้านนอกเป็นแบบโครเมียมนะคะ ส่วนสีภายในเป็นทูโทนสีน้ำตาลดำ ฮารูฮารามากนะคะ ภายในก็กว้างขวางมากค่ะ นั่งสบายนะคะ มาดูฝั่งด้านคนขับกันค่ะ สำหรับรุ่น Innova Zenix นะคะ มีถุงลมนิรภัยทั้งหมดอยู่ หก ตำแหน่งนะคะ ก็จะมีตำแหน่งคู่หน้านะคะ ด้านข้างแล้วก็มาด้านข้างค่ะ สำหรับรุ่นพรีเมียมนะคะ ที่เห็นตรงข้างๆพวงมาลัยก็จะเป็นตัว Paddle Shift นะคะ ระบบควบคุมเกียร์อยู่ตรงพวงมาลัยค่ะ มาพร้อมกับสวิตช์นะคะ ด้านข้างพวงมาลัยนะคะ สวิตช์ควบคุมการใช้งานของระบบต่างๆของตัวรถค่ะ กุญแจรีโมทแบบ Smart Entry มาพร้อมกับ Push Start Stop นะคะ ปุ่ม Push Start จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายพวงมาลัยค่ะ ส่วนจอแสดงการขับขี่นะคะ เป็นแบบจอสีขนาด เจ็ด นิ้วค่ะ ไม่น้อยหน้านะคะ เครื่องเสียงด้านหน้านะคะ เป็นแบบสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ รองรับระบบ Apple CarPlay แบบไร้สายแล้วก็ Android Auto นะคะ ส่วนภาพหน้าจอก็จะโชว์ในส่วนของอาภาพจากกล้องมองภาพรอบคันนะคะ แล้วก็กล้องมองภาพขณะถอยหลังค่ะโหมดการขับขี่มีทั้งหมดอยู่ สี่ โหมดนะคะ มี อี วี Mode Power Mode Normal แล้วก็ Eco ค่ะ ช่องต่อ ยู เอส บี มีทั้งหมดอยู่ สี่ ตำแหน่งนะคะ ส่วนด้านหน้าเมื่อสักครู่จะเป็น สอง ตำแหน่ง Type A แล้วก็ Type C ค่ะอันนี้ไฮไลท์เลยค่ะ หลังคา Panoramic Roof นะคะเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ส่วนแผ่นรองหลังคาก็เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าค่ะตรงนี้จะเป็นในส่วนของตำแหน่งช่องปรับอากาศด้านข้างนะคะ ส่วนด้านบนถัดขึ้นไปอีกนิดนึงใกล้ๆกับ Panoramic Roof นะคะ ก็จะเป็นไฟสร้างบรรยากาศของตัวรถค่ะตรงคอนโซลกลางนะคะ มีที่วางแก้วนะคะ ส่วนช่องเก็บของตรงคอนโซลกลางนะคะ เปิดด้านข้างแบบเมื่อสักครู่นะคะมาดูภายในห้องโดยสารนะคะ แถวที่สองแล้วก็แถวที่สามกันค่ะตัวเบาะแถวที่สองนะคะ ปรับด้วยไฟฟ้านะคะ แบบกัปตันซีทค่ะ พร้อมกับเบาะรองน่องนะคะ ปรับด้วยไฟฟ้าค่ะ ส่วนตรงกลางก็มีโต๊ะอเนกประสงค์พับเก็บได้นะคะ อันนี้ช่องผู้โดยสารด้านหลังสุดนะคะ กว้างขวางแล้วก็นั่งสบายค่ะ แล้วในส่วนของตัวเบาะนะคะ ยังสามารถปรับพับราบได้แบบ ห้าสิบห้าสิบ ค่ะ ด้านท้ายรถนะคะ ไฟท้ายไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีก สี่ จุดนะคะ พร้อมกับกล้องมองภาพขณะถอยหลังค่ะ สำหรับการเปิดปิดท้ายรถนะคะ เปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมกับระบบ Kit Activate นะคะ เดี๋ยวเรามาลองพับตัวเบาะกันค่ะ ปรับราบนะคะ ห้าสิบห้าสิบ ค่ะ เก๋ไก๋ด้วยช่องเก็บเบาะรองศีรษะนะคะ ตรงด้านข้างค่ะ เจอกันใหม่อีกครั้งในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ตุ๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ